น่าจะแค่มาดูแหละว่ามีคนเล่น
เนี่ยบอก เนี่ยนุ๊บมาแล้วนะ
คนโดนจับโดนจับโดนจับ
มันเรียกเหรอวะ มีวิ่งเหรอ
แพทย์กระสาอยู่ตรง
ตัวสี่มี
เฮ้ย
วิกเห็นวิกวิกวิก
จะถามเมื่อวานรถติดปะ มาแล้ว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 
นุบเข้านุบเข้านุบเข้าประตูสี่ถอยหน่อยไหม
ไปถอย
เรา
ที่ว่างไหม
มาชนกันแล้วสามคิวสามคิวชนแล้วชนแล้ว ให้มันตีก่อนให้มันตีกันก่อนคุณบอกแตกไว้
เฮ้ยป๋อมจะยิงคนเดียวเลยบอมดูดิ
เข้ามันเข้ามันเอาเลยเขา เฮ้ยใครไอเบีย
กูไม่193อ่ะกูขาดอะไรวะ
หมันแมง
มาแล้วแม่ ไมตี้ไมตี้ในดงไมตี้
โดนเองครับ
ไป
ลงมาล่างลงมาล่าง
จะเข้าไปติดพายุไอ้สัส
อุ้ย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 หมูโดดมาถึงโดนบอมยิงตายเลยดูดิ
แองเจล่านะ
ลุกมาล่างลุกมาล่าง
ไอ้เจไอ้บีอ่ะไอ้ตาโอ้โห
มันโยงผมมันโยงผมมันโยงผม
มือไอบี
ไมตี้ไมตี้ไมตี้ ไมตี้ในดงไมตี้ในดง
ลงประตูสามหมดเลยวะ
เองเจล่าเองเจล่า
ปวดมันวะ
เลฟูมาต้องมาแล้ว
อุ้ยเหี้ยยาเอพี่ดีขวดละแสนเลยเหรอวะ แพงจังวะ
ยาอะไรวะขาดขนาดนั้นเลย
ขาดหนึ่ง เฮ้ยกูใส่ อะไรดีวะ
เดบิตอ่ะ
อยู่สามแยกนะ
มีแองเจล่านะ
แองเจล่าแองเจล่า
ตายละตายละ
เฮ้ยไมตี้ไมตี้
โบ
ยายบ้านบอกนะ
แมวสองประตูสอง
เจมเปิดไมค์มาบอกหน่อยดิเจม
มาเล่น1 กับ 2เจมบอก
โบ วิ่งเร็วอ่ะ ติดปลาไหล
นี่โบโบ
เอ้ยวิ่งซ้ายอ่ะ
โบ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 
แองเจล่าหลัง
ตายหาแล้ว
ขอบคุณครับเปร
ไม่โดนอะไรก็
เฮ้ยมามันเข้ามา
มันมีฝนมาแล้วนะ
เจอโบบอมยิงหมดเลยดูดิ กูยิงหมดเลยอะดูดิ
โหติดแข่งว่ะ
เจมมาพูดนี่ เจมบอกดันออกสี่ไปอีกอะไรสักอย่างแต่ต้องยืน
แมวมาแมวมาแมวมาประตูสามแมวกับ
หุ่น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 แองเจล่าแองเจล่า
นี่ไงแองเจล่
หน้า
เฮ้ยมาเยอะมาเยอะมาเยอะ
ตัวสี่
ไปดิ
บิ๊กมันเข้าวาร์ปเดียวกับเรานะ
อ้าวเนี่ยวิ่งมาไอบีโดนสะท้อนตาย
ผมไม่ไป
ฝนโดน
อยู่ตรงนั้นนี่หว่า
โอ้ยเฮียติดแข็งประตูสี่ประตูสี่หลายตัวนุ๊บมาเยอะ
หน่อยโผล่หัวหน่อยมันอยู่บนล่างเลย อยู่
เอาบนเอาบนก่อนว่าเอาบนก่อนเนี่ย
บนบนบน
เฮ้ยแองเจล่า
แองเจล่าอีกแล้ว
ไม่เห็น
จับไว้ ดีแล้ว
โอ้ยโดนสะท้อนเวยเอ้ยลืมอีกแล้วไอ้สัส
ดูวิวสิเจอเลย
เฮ้ยมาเลย
ลงลุกเลยลงลุกเลย
ตัวอะไรวะน่ะ ปล้ม
ชาโดในดงชาโดในดง โยงผมโยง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 
ขอโทษขอโทษขอโทษปัง โอ้ยขอโทษขอโทษปัง
ตั้งใจแน่
เลเคลียร์หน่อยเลย
ไหน
สี่ลงสี่เลย
นุ๊บเจอนุ๊บเลยนะลงไปเจอเลยนะ
เบี้ยติดพายุ มีฝนนะ
ฝนฝนฝน ผมไม่มีร่ม
โอ้ยพายุอ่ะ
มาได้ปะ
ไปลงหานุ๊กก่อนลงหานุ๊กก่อน
บน
เลเคลียร์หน่อยเลเคลียร์หน่อย
นุ๊บนุ๊บวิ่งอยู่ข้างๆวิ่งอยู่ข้างๆ
หันกลับหันกลับไป
กลับเลยหันกลับแล้วเลี้ยวซ้าย
ออกซ้ายเลย
ไป
สี่ครับ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วสามแยก
ลงไปเจอนะ
เข้ามาเข้ามา
กูหวดอยู่
ฝนตายแล้ว
โอ้ยเหี้ยติดอีกแล้ว
ลงไหนไปไหนเจฟทางนู้นเหรอเฮ้ยหลัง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 พยาเลื้อนวิ่งเข้าหลัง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 วิ่งสามหันกลับหันกลับ
จะล่าไอ้เนี่ย
โอ้โดนแล้ว
เฮ้ยแองเจล่าวิ่งไปข้างหน้าไอ้สัตว์เอ้ย มึงไม่ให้กูไอเบียร์มาเลยวิ่งทะลุไปเลย
มาละข้างบน
อยู่ไหนสองเหรอไปดิเอาวิกเอาวิกสองไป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 สองวิก
จะล่ามันหนีว่ะ
ไปไล่สุดสองเลย
อุ้ย
หายไปไหนแล้ว
แมวแม่งดักอยู่ตรง กลางไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้มอง
ไม่ตี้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 ในดง
ไม่เป็นไรอ่ะ
ใครโดนโยงอ่ะ
นั่งไงบอมบอม
นุบมาแล้ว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 เยอะนุบมาเยอะนุบมาเยอะ
ไอ้เหี้ยมันหมดแล้วว้าตาย
วิกอยู่ข้างในสามแยกวิกข้างในสามแยกวิกวิกวิกข้างในสามแยกแองเจล่าแองเจล่า
แองเจล่าฝันถึงมันแน่
โอ้โหเดินมาหามาอีก
ตายแล้วไอ้ที่ไม่ไหวแล้วขอไอวินหน่อย
เฮ้ยมันตายเพราะกูฟันป่ะวะเจน
แข็งตรงเห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นวิกเปล่าวิกมันไม่กดไปเดฟเออนั่นแหละแองเจล่าในดงแองเจล่าในดงแองเจล่าในดง
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
นุบต่อนุบต่อข้างล่างโอ้โหนุบเต็มเลย
อุ้ยนุบเยอะจริงไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยเอาเฮ้ยฟันว่ะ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 ไอ้เจล่าปลาแล้ว
เราจับแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอ้เจล่าตายแล้วอุ้ยอุ้ยตัวอะไรตัวอะไรวะเนี่ย
จับแล้วจับแล้ว
จับตรงไหน
นุบนุบล่างนุบล่างนุบล่าง
นุบเยอะ
ล่างนุบนุบเยอะล่างนุบนุบนุบล่าง
หมดแล้วหมดแล้วโอ้ยโดนแมวไอ้สัตว์
เจล่าบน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 ไปบนไปบนไปบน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 แองเจล่าป่าข้ามมาจับแองเจล่าให้หน่อยจับแองเจล่าเจมไปแล้วเจมไปแองเจล่าแองเจล่าแองเจล่าฆ่ามันฆ่ามันแองเจล่าเออแองเจล่าตาย
ตายหมดตายหมด
ล่างล่างล่างนุบต่อล่างล่างล่างนุบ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 มาล่าง
นุบเยอะนุบเยอะ
อุ้ยเฮียลืมปั๊มสัตว์โดนมาละกออีกแล้ว
เราจับนุบแล้ว
ติดผูมาในดงติดผูมาในดงติดผูมาในดง
แล้ว
อุ้ยโดนก่อนเลย
เฮ้ยไอ้เจล่ามาแล้วไอ้เจล่าเข้ามาแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้เจล่าเฮ้ยเออหมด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 
แมตตี้เข้าไปข้าง
ไปดิบอมไปดิบอมไอ้เจล่าไอ้บอมบอมมาดิบอม
ลงผิดแล้ว
เออฆ่ามันดิกูเล่นกูเล่นฆ่ามันกูเล่นเออ
สองก่อน
ไปสองนะไปสองนะเฮ้ยเจอนูบเจอนูบเจอนูบสองนูบเยอะนูบเยอะ
เราจับแล้วเราจับนุบแล้วจับนุบ
หมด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 
มีวิกวิกวิก
วิกต่อวิกต่อวิกต่อแองเจล่า
เจล่าปาแล้วเฮ้ยเหี้ยกูออกไปนอกความเลยสัตว์เอ้ยแองเจล่าเข้ามาเฮ้ยเราอย่าอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวมันเข้ามาปา
กูว่าอยู่นี่
สี่ไปหานุตรงสี่หานุ
เจอวิก
เฮ้ย
วิกอยู่ข้างนอกวิกอยู่ข้างนอกวิกอยู่นอก
โอ้ย
เอาวิก
เจนหมดเลยอ่ะไอ้สัตว์
มันเหลือ
โอ้ยในดงในดงไอพี่ไอพี่ในดง
มานุกมา
วิกวิกหลังวิกหลังวิกหลัง
โอ้ยนุกแม่งเยอะว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเรายืนตรงนี้แหละยืนตรง
ตัวเจนไอ้สัตว์
นมเข้า
ขึ้นบนไปประตูสอง
จะล่า
เจล่าวิ่งหนีไปหนึ่งแล้ว
เอาแองเจล่าแล้วจับแองเจล่าแล้ว
จะล่านะฆ่าไหมตายก่อนไอ้เหี้ยโดน
โดนอะไรวะ
โดนนูบนี่แหละ
อุ้ยแองเจล่ามันถูกจังวะไม่ตายเหรอ
เมื่อกี้เจล่าไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
หนูหมดหนูหมดดิหนูหมดดิ
ยิงตาย
หมดแล้ว
ขึ้นบนหนึ่งเลยขึ้นบนหนึ่งไล่หนึ่งไป
เจอ
เจอหนึ่งเจอหนึ่งเจอ แองเจล่า
แองเจล่าแองเจล่าตายละตายละ
เฮ้ยมันพยานเรือนเข้าหลังนะพยานเรือนเข้าหลัง เข้าประตูสามระวัง
ของมีนุก
ออกมาแล้วออกมาแล้วพยานเรือน
ลองฝน
โยงใครโยงใคร
โยงโน้ตอะเดฮะ
ไอ้แองเจล่ามาบน
เจล่าบน
จับจับบนจับแล้วข้างบนจับแล้วระวังแรงแรง
ไอ้เจล่ามันอยู่วาร์ปเรานี่
มันเข้าวับเราเหรอ
เดี๋ยวถอยเลยถอย
มานะนะมีเข้ามาตัว
ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับค่อยๆขยับ
เข้าไปเอาไปเจอวิกนะเอาไปเจอวิกข้างล่างข้างล่างล่าง
ทางวิกทางโน้น
ลงล่าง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 
ผิดสัตว์กระโดดเข้าไปโดดได้ดีพอดีเดี๋ยวจะขึ้นไปเอาวิกก่อน
ก็เรา
นูเข้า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 มาจากปตีมาจากตี
โดนใบร้องไห้ด้วยตีธรรมดามัน
หมดหมดหมดนูหมดนูหมดเหลือตัวเดียวหมดแล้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 วโอเค
เก็บวิกหมดแล้ว
โอ้โหกูก็เก็บนูหมดว่ะเจน
มาสาม
รอแองเจล่าตายก่อน
แมวแครอทเฮ้ยแมวมะละกอนะเฮ้ยล้างหนูมาล้างหนูมาต่อ
โดดไม่ได้โดดไม่ได้
เอาวิกเอาวิกก่อนวิกก่อนวิกบนวิกบนแองเจล่ามานะแองเจล่าอยู่หลัง
รถ
ตายเลยเหี้ย
โอ้จะโดนตายเลยว่ะ
โดนบอกไม่ไหวแล้วโดนบอกไม่ไหวแล้ว
อะไรอ่ะเอาข้างบนเหรอ
เอาดิแองเจล่าจับแล้ว
เอาแองเจล่าดิเอาแองเจล่าดิ นุกเข้าหลังนะนุกเข้าหลังแล้ว
มันโย
ช่วยด้วยช่วยด้วยเจมซ่าช่วยด้วยช่วยด้วยเจมซ่า
เจล่าวิ่งตามหลังไว้
หนูมาถึง
แองเจล่าเข้าหลังอีกแล้วอ่ะ
ตายวะไม่ตายอ่ะ
เอ้ยแมวแม่งมุดตลอดเลยสัตว์เอ้ยเดี๋ยวเจตายละตายละตายละไอ้เจล่าตายละเข้ามาเข้ามา
เอาบนเอาบนเอาบน
เอาบนนะบนนะ
เฮ้ยแมวหนูมันฆ่า
จับนุ๊ก
นุกเข้านุกเข้านุกเข้าล่างโดนแมวที่แมวปลาแรงกัด ปลาทะลุซาร่าเจ
ใช่มันทะลุ
ไปร้องไห้ด้วย
ป้ายเนี้ยรอก่อนนะมา
มันมีแลนอะเรื่องของเรื่อง
เห็นแมวไอ้นี่ปะแมวบอดแอดอะฆ่ามันหน่อยดิ
ผมก็ไม่ได้ใส่มายาว
ไม่ได้ เล่นขอไอบีทีจ้ะ
ซ้ายขวาซ้ายเลยวะเนี่ย
เออมัน
แต่เรา
มาโยก
เข้า
เฮ้ยวิ่งมาแล้วนะออกไปวิกออกไปวิกข้างบน
แต่มันลงล่างมันลงล่าง
เอาตบมันดิตบตูดมันดิตบตูดมันเต้น
จับแล้วจับแล้วจับแล้วไอ้เหี้ยโดนเคลียร์เลยสั่น
อ๋อ
ไมตี้
ไปบอลโดนจับหมดเลย
วางมันโย
หมดแล้ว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  เออหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว วิ่งหมดวิ่งหมดเหลือ ไอ้ปลาคาร์ฟตัวเดียว
ล่างนุบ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 ล่างต่อนุบล่างนุบล่างนุบล่างนุบเยอะ
เลเอบีที ไอ้ยาล่าเข้าหลังโอ้ยเยี่ยมาถึงบ้านเลตายเลย
จับนุ
จะล่าอยู่บนไอ้จะล่าอยู่บนไอ้จะล่าอยู่บน
เลผมบอกไม่ทันมันบานเร็วจัด
เอาไงดีคุณบอม
นี่ครับ
ไอ้จะล่าไอ้จะล่า หนีมันหนีมัน
ขอโทษเลย
เห็นปะวะ
เราตายอยู่
ไอ้จะล่าอยู่บนนะเมื่อกี้ ผลใครอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกโอ้ย
ฝน
<laughs>
ไปนี่หว่า เดี๋ยวเคลียร์หน่อยระวัง เดี๋ยวเคลียร์หน่อยเคลียร์อะไร
ไปถอยกลับสามแยกสามแยก กลับสามแยก
ระวังระวังแองเจล่า
เองจะล่าเองจะล่าหน้าเลย
จับแล้วจับแล้วจับแล้วเอาดิเอาดิเออสวยแองเจล่าตาย
เจอเธอทุกที
โอ้ยมันนั่งในภูมามันนั่งในภูมา
ได้เคลียร์หน่อย
ไอ้ช่วงโดนอะไรวะ
โดนไอบีตายโดนกดไอบี
ไอ้เหี้ยกูโดนปลดไปจะไปแล้ว
พี่แอนเจล่ามาข้างบน
ไอ้มันตีมันเริ่มตีบ้านแล้วนะจะไอ้นี่แล้วจะหมดละ5 นาทีอ่ะ
เฮ้ย2 นาที2 นาทีค่อยไปเหลือ3 นาทีค่อยไป
ตีไม่ทันนะมึง
เออไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ย
เองจะล่ายังไม่ตายนะเองจะล่ายังไม่ตาย
เดี๋ยวเอาบ้าน
เองจะล่าเองจะล่าตายแล้วเองจะล่าตายแล้ว
ยังติดแข่งกันหมดเลย
ล่างมา
รับล่างรับล่างรับล่างโอ้มาเต็มเลยล่างล่างเต็มเลย นุบนุบนุบล่าง